สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเป็น EP ที่ 3 วันนี้ฮัสจังพาดูบอลเรามาเยี่ยมสนาม BG ปทุมนะครับ แต่เรามาในฐานะเจ้าบ้าน เพราะเราต้องยืมสนามเขาใช้ในรายการ ACL 2 เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะครับ เราพามาชมบรรยากาศก่อนแข่งนะครับ ก็มีซุ้มอาหารมีโต๊ะรับรองที่ทางสนาม BG เขาเตรียมไว้ให้ แฟนบอลก็เริ่มทยอยมาหนาตานะครับ จุดบริการรับตั๋วจำหน่ายตั๋วสำหรับคนที่ซื้อออนไลน์ไม่เป็นนะครับ หรือตั๋วปีก็มาแจ้งรับได้บริเวณจุดนี้ บรรยากาศก่อนเริ่มการแข่งขัน ระหว่าง PORT FC ตัวแทนจากประเทศไทย พบกับ Lion City Sailor ตัวแทนจากสิงคโปร์ แข่งขันณสนาม BG ปทุม ขอผลวันนี้ครับ
1-0
แพ้
ชนะ
อ๋อ ขอผลวันนี้ครับ
2-1
แพ้ ตอนนี้เหมือนสภาพสนามยังไม่พร้อมใช้ทางคณะกรรมการก็เลย ขอเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อน รอตรวจเช็คสภาพสนามอีกครั้ง ผ่านเวลาไปประมาณ 30 นาทีฝนก็ยังไม่ตก เราแอบเข้ามาในสนาม VIP แล้วตอนนี้ ปีนรั้วงานถนัดของเราลุ้นกันว่าเราจะได้ชมเกมในวันนี้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ล่วงเลยเวลามาประมาณ 50 นาที มีทีมงานของสนาม BG รถรีดน้ำคนเข็นดันน้ำพยายามเคลียร์สนามให้สามารถแข่งขันได้ ก็ภาวนาขออย่าให้ฝนตกลงมาซ้ำการแข่งขันจะได้รีบเริ่ม เพราะเราต้องเดินทางกลับด้วยดึกมาก เหมือนจะมีข่าวปล่อยออกมาว่ายกเลิกการแข่งขัน ก็ทำเอา แฟนบอลที่ตามมาจากคลองเตย เซ็งไปตามๆกัน ส่วนฝั่งโน้น มาจากสิงคโปร์ น่าจะหนักกว่าเรา สรุป ยกเลิก การแข่งขันในวันนี้ ให้เหตุผลสภาพอากาศไม่พร้อมเป็นดุลพินิจของผู้ตัดสิน เซ็งกันมาแถบ
นิว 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 เฮ้ยเสียตังค์มาดูนะเว้ยนิว ยิ้ม ใช่เสียตังค์มาดูนะเว้ย ยิ้ม กูไม่เอาเสื้อมามันกระโหลก จตุพัฒน์
ลาพักร้อนหมดแล้วด้วย
จตุพัฒน์
สาลางานมาลาพักร้อนหมดแล้วด้วย อย่างกล่อยวันนี้
ยิ่งกว่าแพ้อีก
วันแพ้ยังไม่เสียดายเท่าไม่ได้แข่งเลย
แม่งโคตรเสียความรู้สึกเลย เสียทั้งงานเสียทั้ง
เดินทางด้วย
นิวนิว นิว นิว
แข่งวินนิ่งกันก็ได้มาได้รู้ผลไปเลย โหแล้วบอก BG สนามมาตรฐาน
เตะวันไหนครับเตะที่วันไหน ยิ้ม
จะดราม่าไหมพี่นายกสมาคมมาร้องเพลงกับ ไม่สนใจแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งดราม่าอีก ไปราชบุรีก็จบแล้ว เป็น EP ที่เศร้า ไม่มีผล การแข่งขัน เหตุผลยกเลิก ปิดคลิปเลยแล้วกันสวัสดีครับปิดคลิปแล้ว